ทั้งแฟนทั้งลูกหรือแม้กระทั่งน้องๆที่ทำงานก็จะมีคนทักครับว่าโอ้ผมหนาขึ้นนะดูดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับก็พอใจแล้วก็ happy มากเนี่ยครับ สวัสดีครับชื่อธนากรนะครับบุรธาราสิริชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับตอนนี้อายุสี่สิบสองปีแล้วครับ โอ้ประมาณเจ็ดเดือนได้แล้วครับก็ที่มาใช้บริการของที่โรงพยาบาลวินก็ต้องบอกว่าจริงๆที่นี่เป็นที่ที่อยู่ที่บ้านด้วยพอดีเป็นคนอุบลด้วยนะครับและอีกอย่างก็คือเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลที่เนี่ยมันมีแต่แบบ feedback ที่ดีเราเลยเริ่มมีความมั่นใจ ต้องใช้คำว่ามันว้าวนะว้าวเลยว้าวมากๆเดือนที่สามเดือนที่สี่เราจะเริ่มเห็นผลของการปลูกผมที่มันดีขึ้นแล้วเราจะเริ่มสังเกตตัวเราเองได้ก็พอใจแล้วก็ happy มากเนี่ยครับทั้งแฟนทั้งลูกหรือแม้กระทั่งน้องๆที่ทำงานก็จะมีคนทักครับว่าโอ้ผมหนาขึ้นนะดูดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับสำคัญที่สุดเลยแล้วทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกบุคลิกภาพของแต่ละคนอย่างเงี้ยครับมันทำให้เรามีความมั่นใจในการใช้ชีวิตเอ่ยออกไปพบปะผู้คนอย่างเงี้ยนะครับที่วินให้คำปรึกษาเหล่านี้ได้ดีรับรองครับมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าทำให้เรามีความสุขแล้วก็มั่นใจได้แน่นอน